เมื่อวาน 25 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นมากมายก่ายกองทีเดียว สังเกตไหมครับว่าเมื่อวานเนี่ย แกนนำของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นหมอชลน่านไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นคุณประเสริฐ
ค่ะเลขาพรรค
ไม่อยู่ให้นักข่าวสัมภาษณ์ ไม่อยู่ให้นักข่าวสัมภาษณ์เลยแม้แต่คนเดียว
สงสัยอะไรเหรอคะ
สงสัยว่า จะบินไป คุยกับทักษิณ
ที่ฮ่องกงหรือเปล่า
วงเดียวกันกับธนาธรหรือเปล่า
น่าจะคนละวงอ่ะ
ไม่รู้แล้วก็ฟุ้งซ่านไปบอกแล้วไงหน้าที่ของเราก็คือ
อืม เขาก็คิดไง ถ้าเขาไม่มาพูดเราก็จะคิดฟุ้งซ่าน
หน้าที่ของเรา ก็คือ ทำให้ชาวบ้านฟุ้งซ่าน
เออ
ทำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนอนไม่หลับ
เออ
แม้หลับก็ฝันอุตลุด
อืม
ฝันถึงใครอะไรอย่างไรแถวๆฮ่องกง
หลายๆเรื่องเลยปนกันไปหมด
มันก็เป็นความบังเอิญอย่างไร้กาจเมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งมากมายระดับนำของ พรรคเพื่อไทย ไม่อยู่ให้นักข่าวสัมภาษณ์
หรือเขาไม่สามารถตอบได้ไง
ไม่ว่าจะเป็น หมอชลน่านคุณภูมิธรรมหรือคุณประเสริฐ
ทำเป็นข่าวแจกแทน
เรื่องของเรื่อง ไม่รู้จะตอบอย่างไร
เขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไรกับเหตุการณ์เมื่อวาน
เพราะเขาไม่ใช่คนกำหนดเกม
อุ้ย
เอ้า
โอเคคุณหมาแก่กล่าว
แมวสาวเห็นด้วย แมวสาวเห็นด้วย
โอเคมันโดนทั้งคู่อ่ะ
อ่ะโอเค
รับทราบกันตามนี้
โอเคเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ เหลือเหยื่ออยู่คนเดียว เหลือเหยื่อของนักข่าวอยู่คนเดียว
อย่าใช้คำนี้สิอย่าเรียกเหยื่อเดี๋ยวต่อไปเขาไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ผมว่าแหล่งข่าวเขาชอบ
เหลือผู้ใจดีอยู่คนเดียว เขาก็ชอบ
แหล่งข่าวเขาชอบ
เหลืออยู่คนเดียวคนนี้แหละ
เหลือเหยื่ออยู่คนเดียว ถ้าทะเลอทะล่าเดินเข้าพรรคนักข่าวดักเอาไม้จ่อปากหนีไม่ออกถามเรื่องทำไมยกเลิกการประชุม8พรรคกระทันหัน
ซึ่งไม่ได้อยู่ในคณะเจรจานะ
ทำไมจึงเลื่อนการประชุมออกไปไม่มีกำหนด
โชคดีได้คุณสุทิน
ไปฟังคุณสุทินคลังแสง
สุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรเชิญค่ะ
แต่ว่าคือการยกเลิกกำหนดการในการประชุมวันนี้เนี่ยออกมา
ข้างนอกดีกว่าครับ
ในการประชุมวันนี้เนี่ยหลายคนเขาอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแบบทำไมถึงแบบเลื่อนประชุมทั้งแบบ ประชุม8พรรคร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยพรรคเพื่อไทยเรา
อันนี้ไม่ทราบแต่คิดเอาเองว่าเมื่อสภาเขาเลื่อนโหวตก็มีเวลาอยู่ก็เลยไม่ต้องรีบร้อน เดาอย่างนั้นเดาว่าอย่างนั้นนะแต่ยังไงถามคณะเจรจาจะดีที่สุด
ไม่ใช่ว่าจะแบบเหมือนเป็นแนวทางทางที่3เหมือนที่พี่สุทินเคยพูดก่อนหน้านั้นว่าถ้าเกิดไปกันไม่ได้ก็ต้องตัดสินใจใช้ทางเลือกที่3 ละ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่คิดว่าเป็นเพราะสภาเลื่อน มากกว่า นะลองถาม เจรจาดู
คือตอนนี้เนี่ยมันมีการมองว่าแก้วมันจะร้าวแล้วมันจะแตกเลยไหมพี่สุทิน
ไม่หรอก
ในฐานะที่
ไม่หรอกยังคุยกันได้อยู่
มันถึงขั้นยังเดินกันได้ไหมคะกับก้าวไกล
คิดว่ายังได้ไม่มีปัญหา
เพื่อทางเพื่อไทยเนี่ยคือเราอึดอัดหรือลำบากใจไหมถ้าเกิดว่ามันจะต้องไป
ยังคุยได้
พอเถอะ พอเถอะ
คุยกันได้คุยกันได้คุยกับใคร
พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆคนแถวหนึ่งอย่างหมอชลน่านอย่างคุณภูมิธรรมยังตอบอะไรไม่ได้เลย เพราะไม่ใช่คนกำหนดเกม
ค่ะ
ดังนั้นคนแถวสามผมใช้คำว่าแถวสามอย่าโกรธนะคุณสุทิน
คุณสินเขาบอกแล้วเขาคิดเอง
ดังนั้นคนแถวสามอย่างคุณสุทินยิ่งตอบอะไรไม่ได้ใหญ่
ก็ตอบความเห็น
ก็ ฟังเอาเป็นสีสันก็แล้วกัน
คิดว่า
แต่จะหาทิศทางจากคุณสุทินก็เห็นจะยาก
แหม
ไปกันที่
คนนี้เลยดีกว่า